นี่แหละครับคุณหนอมครับเราอยู่ที่ร้าน Cold Stone Creamery ครับผมนี่ครับผม
โอ้ยเป็นร้านไอศครีมเหรอคะ
ร้านไอศครีมครับร้านนี้ที่เด็ดมากเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปดูในกันอยู่ครับผม
อ๋อ ดีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เก็บท้องไว้รอแล้ว
แบ่งมาแล้ว
ไปค่ะ
ไปครับ
Over at the lake and down by the river, you can feel it start to rise. Wanna jump in my car, go wherever you are, 'cause I need
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเล็งรสชาติไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะดีกว่า
ฮะ โอเค ไปรอดีกว่าคุณเอไปค่ะ
ไปไหนครับผม
Summer, wish you'd be together with your feet up on the dashboard now, singing along with the radio. It's such
เอ้ย นี่ไง
นี่แหละอ๋อสิทธิพิเศษจาก AIS นี่
ลูกค้า AIS รับส่วนลด 20 บาทเลยอะ
อ่ะกดเลยกดเลย
กดเลยกดเลย กดดอกจัน 545 ดอกจัน
ดอกจัน 545 ดอกจัน
103 แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก
ปึ๊บนี
<laughs> ได้รับส่วนลดตั้ง
่
20 บาทแน่
เยี่ยมเลย
โอเค
โอเค
เราใช้สิทธิ์แล้ว เดี๋ยวเราไปสั่งไอติมไปนั่งรอโอเคค่ะ
นั่งรอดีกว่า ไปครับ
I wanna see you brown.
ทานอะไรดีนะวันนี้
รู้มาเลยอันนี้ไปแบบว่าหาข้อมูลมา ว่าถ้าเกิดว่ามาที่ร้าน Cold Stone นะ จะต้องมาทานนี่เลย Chocolate Devotion
โอ้โหทำไมรู้ลึกรู้ดีขนาดนี้
แหมก็ไม่ต้องบอกว่าค้นคว้าข้อมูลนิดนึง
โอ้โห
จัดเลยไหม
จัดมาเลยดีกว่า
แต่เขาบอกว่าเรานี่โชคดีจริงๆเลยคุณเอ
ทำไมครับ
เพราะเราเป็นลูกค้า AIS ไง เราเนี่ยมีแบบว่าพิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า AIS เลย
โอ้โหเมื่อกี้เราโทรเมื่อกี้ไงกดเพิ่มได้ลดเลย20 บาท
20 ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง 31 มีนาคมเลย
โอเคเลย
ตอนนี้เลือกได้ยังว่าเอาไอศครีมอะไรดี
คุณอ๋อมแนะนำผมไง Chocolate Devotion ไง
Devotion
แล้ว
เดี๋ยวสั่งอีก
ได้อีกเมนูอ่ะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ครับผม มาแล้วครับคุณอ๋อมครับ
อุ้ยมาแล้วว่าสวยมากๆเลยอะ
นี่อันนี้ที่คุณอ๋อมแนะนำใช่ไหม
ใช่ Chocolate Devotion
แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็น Banana Caramel Crunch
และอันนี้
อันนี้ก็คือชีสเค้กแฟนตาซีค่ะ
โอ้โหไม่ได้แล้วจัดการละจัดการละ
เดี๋ยว
อะไรอะ
ทานได้ไง รูปสวยแบบว่าหน้าตาแบบสวยขนาดนี้ต้องอัพรูปก่อน
อ้าว
อัพรูปอัพรูป
อัพยังไงอะ
อัพรูปก่อน อัพรูปคุณเอ ที่นี่เขามี Wi-Fi ไม่รู้เรื่องเลยไฮเทค
เอาเหรอเอาเฮ้ยไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยแล้วหน้าตาสวยหรูทีเดียว
หน้าตาสวยงามวันนี้ Chocolate Devotion นะคะ แล้วส่วนอันนี้นะคะก็เป็น Banana Caramel Crunch แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นชีสเค้กแฟนตาซี
I wanna be is
ผมขอตัวที่คุณอ๋อมแนะนำก่อนเลยที่คุณอ๋อมไปหาข้อมูลมา
อันนี้ช็อกโกแลต
จัดการเลยนะ
Any more than a heartbeat away is just too far.
อันนี้ banana สวยเนาะแล้วก็แบบว่ารสชาติเข้มข้นด้วยเนาะ
ไม่หวานมากกำลังดี
อันนี้เมนูต่อไปของอ๋อม
อันนี้คืออะไรครับ
ชีสเค้ก
ขอทวนอีกทีนั่นเองนี่
ชีสเค้กแฟนตาซี
My ladies! <laughs> You know you gotta run away with me tonight.
ระหว่างที่เราสองคนกำลังทานอยู่เดี๋ยวขอพักสักครู่ไปพบกันในช่วงหน้าดีกว่า
อ่ะ เอาจริงเหรอ ไปไหนอะ
ให้ท่านผู้ชมอดใจรอช่วงหน้าแล้วก็พอดูจบปุ๊บนั่งขับรถมาเลยเซ็นทรัลพระราม 9
ร้าน
Cold Stone Creamery ชั้น 6 ขึ้นมาจากรถปื๊ดมาเลย
เปิดกี่โมงเปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มทุกวัน
ใช
ครับผมมาได้เลย
่ มาค่ะมากันเยอะๆ
ครับผม มากันเยอะๆมาอุดหนุนกันนะครับผมว่าถ้าเกิดมาอยากทานไอศครีมต้องมาที่ร้านนี้เลย
รสชาติเข้มข้นจริงๆ
เข้มข้นช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลต
และถ้าเป็นลูกค้า AIS นะคะ โอ้โห พิเศษเข้าไปอีกค่ะ ได้รับส่วนลดสิทธิพิเศษ 20 บาทนะคะ แน่ รับไปเลย พิเศษทุกวันกับ AIS วันนี้เดี๋ยวขอทานไอศครีมให้หมด เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ครับผม สักครู่เดียวครับ
อร่อยอ่ะ
Piece of my sugar cane. From then she hasn't been the same. She says, no bright lights, no fame. Caviar or champagne.